ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าจริงๆพอเรากระตุ้นไข่ทำ IVF เนี่ยนะ ตัวอ่อนเราอาจจะถูกทิ้งไปกว่าครึ่งนะครับในห้องแลบเนาะ
Leading. Innovation. Fertility. Excellence. Life by Dr. Pat. Leading innovation in fertility excellence.
ก็สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับวันนี้ผมนายแพทย์พัฒมาวิจินศาสตร์วิจัยนะครับจากคลินิกมีบุตรง่าย Life by Dr. Pat นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับมีลูกง่ายกับหมอพัฒมาเนาะวันนี้ หัวข้อก็คืออย่าทิ้งตัวอ่อนเพียงเพราะว่าเรามองแค่เสี้ยววินาทีนะก็คือหมอจะบอกว่าไอ้การที่เรา ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ในห้องแลบเราประเมินตัวอ่อนเราแค่ดูออกมาดูใต้กล้องจุลทรรศน์แค่แบบวิสองวิถ่ายรูป แล้วเราก็ตัดสินแล้วว่าอันเนี้ยไปต่อหรือไม่ให้ไปต่อนะ แล้วก็ถ้าใครเป็นคนไข้หมอน่าจะเคยอธิบายให้ฟังนะถ้าทำ IVF นะก็จะบอกว่า เวลา คุณดูไอ้ตัวอ่อนคุณในห้องแลบอะคุณดูเหมือนกับลุมคุณดูประกวดนางงามประกวด Miss Universe ประกวดอะไรก็แล้วแต่คือเราก็จะเจอกับตัวเลขที่มันน้อยลงเรื่อยๆอะคือรอบแรกๆอะอาจจะแบบมีโอ้โหไข่เต็มไปหมดเลยแต่พอ รอบถัดไปก็มันก็จะน้อยลงน้อยลงตามลำดับแล้วท้ายสุดก็จะมีคนชนะแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองเนาะ อันนี้เป็นสัจธรรมนะเราแล้วก็มันก็จะมีค่ามาตรฐานอยู่ถ้าเกิดว่าเรา ไป เป็นทุกข์อะไรกับมันมากมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะจริงๆมันก็อาจจะเป็นคนอื่นๆก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้เรามาโฟกัสกันที่วันแรกที่เก็บไข่กับวันอีกวันรุ่งขึ้นนะว่ามันมีไอ้พวกนี้มันจริงๆมันก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมีความชุลมุนอยู่ในห้องแลบแล้วก็ มีโอกาสที่ตัวอ่อนเราจะโดนทิ้งจากตรงช่วงเนี้ยเยอะมากเลยอ่ะบางทียังไม่ได้เรียกเป็นตัวอ่อนด้วยซ้ำเนอะครับผมก็อันนี้เนี่ยอันดับแรกก็คือวันที่เราเก็บไข่เนี่ยปุ๊บเราก็จะได้เซลล์ไข่มาใช่ไหมฮะเซลล์ไข่เขาก็จะแบ่งเป็น3ระยะเนาะก็จะมีเป็นไข่สุกแล้วก็เป็นไข่ที่มันเป็นไข่อ่อนเนาะไข่สุกเนี่ยก็คือสามารถที่จะเอาไป ICSI ได้เลยแต่ถ้าไข่อ่อนอาจจะต้องเลี้ยงเอาไว้ อีกอย่างน้อยสักข้ามคืนแล้วก็มาประเมินมันต่อไปถ้าเกิดว่ามันเป็นเปลี่ยนเป็นไข่สุกก็อาจจะ ICSI ต่อไปแต่ส่วนใหญ่ก็มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะฮะ สุกเท่านั้นถึงจะถูกเลือกไปใช้นะที่ดิบก็อาจจะโดนถูกทำลายไปหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นนะครับ ส่วนการปฏิสนธิเนาะก็อันนี้ก็มีดั้งเดิมก็คือเป็น conventional IVF ก็คือเอาสเปิร์มใส่ลงไปในที่เลี้ยงไข่แล้วก็ให้เขาเจาะไปเองนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสที่มันจะไม่ปฏิสนธิเนาะก็อาจจะทำให้ไม่ไปต่อเหมือนกันส่วนICSI เนี่ยหรือว่าเป็นการเราก็จะเป็นการเลือกเอาสเปิร์มตัวหนึ่งอะนะให้หน้าตาดูดีดูดีดูดีเนี่ยแล้วเราก็จับฉีดเข้าไปในตัวเซลล์ไข่เลยให้เขาไป ย่นย่อระยะทางแทบจะถึงที่สุดเนาะ กรณี ICSI นี่อาจจะทำให้เกิดไข่มันตายได้นะคือเขาเรียกว่าเป็น regeneration ก็คือจิ้มปุ๊บแตกคาเข็มเลยนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเราก็จะมีการประเมินว่าตัวอ่อนเนี่ยปฏิสนธิยังไงปกติหรือผิดปกตินะครับ โดยเราก็จะดูจากหลังจากที่เราใส่สเปิร์มเข้าไปแล้วเนี่ย 16.5 บวกลบครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ โดยที่เราตีว่าอันที่มันปกติคือต้องเป็นระยะ 2 PN ก็คือเป็นแบบนี้เนาะ 2 PN เป็นไงก็คือต้องมี polar body 2 อัน แล้วก็มี ตัว pronuclear 2 อันก็คือจาก สเปิร์มอันนึงจากไข่อันนึงนั่นเองนะครับ ส่วน มันอาจจะเจอแบบอื่นก็ได้นะ คืออาจจะเจอเป็น0 PN ก็ได้คือไม่มีอะไรเลย มี 1 PN หรือมีมากกว่า 3 PN ก็ได้นะเขาก็บอกว่ามันน่าจะอาจจะผิดปกตินะมีเช่น 3 PN อาจจะเป็นการที่มีโครโมโซมเกินมาชุดหนึ่งนะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาได้เนาะ ทีนี้มาดูกันซิว่าไอ้ตกลงการปฏิสนธิเนี่ยมันลักษณะตัวอ่อนที่มันผ่านระยะต่างๆของการปฏิสนธิหน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ปกติอันนี้เลยนะ basic ก็คือการปฏิสนธิก็ต้องมีจากมีไข่กับสเปิร์มนะครับ แล้วก็ส่วนของโครโมโซมที่นิวเคลียสของสเปิร์มกับไข่มันก็จะถูกเอามากองอยู่ตรงกลางเซลล์นะครับอันนี้เรียกว่าเป็น 2 PN ก็คือ1 pronuclear จากพ่อ1 pronuclear จากแม่นะครับ แล้วก็สังเกตระยะพวกนี้มันจะต้องมีตัว polar body 2อันหมายถึงว่ามัน สิ้นสุด กระบวนการไมโอซิส แล้วจริงๆประมาณนี้เนาะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดพอมัน อีที่สองใบเมื่อกี้เนี่ยสักพักมันก็จะรวมกันกลายเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ก็มันก็เลยจะเหมือนจะเห็นเป็นไอ้ pronuclear อันเดียวแบบเนี้ยนะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะสลายไปเพราะว่ามันก็จะต้องไปมันจะต้องกระจายตัวออกไป แล้วก็เป็นการมีการสังเคราะห์ DNA ขึ้นมากมาย เพื่อเตรียมที่จะแบ่งเซลล์นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็จะมันก็จะเลยไม่ได้มาออรวมๆกันอยู่ ก็เลยไม่เห็นเป็น PN ก็ได้แบบนี้เนาะ หรือว่า พอใกล้ๆที่มันจะแบ่งเซลล์อ่ะจะแบ่งเป็น1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8เนี่ย มันก็จะมีการ condense ของโครโมโซมอีกครั้งหนึ่งเพื่อเวลาแบ่งเซลล์แล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ชิ้นส่วนของโครโมโซมมันจะได้ถูก protect อยู่ในตัว pronuclear เนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยอาจจะเจอว่ามันมี pronuclear มากกว่า 2 อัน ก็ได้ทั้งที่ตัวอ่อนปกตินะปั๊บนึงเขาก็แบ่งต่อไปเป็น ไอตัว embryo ในระยะต่อๆไปตามมานะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้ตอนที่เราบอกว่าประเมินหลังจากที่เรา ใส่สเปิร์มเข้าไปแล้วเนี่ย 16.5 ชั่วโมงอะ ตัวอ่อนแต่ละตัวเขาก็อาจจะมี ระยะเวลาในการพัฒนาไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ไม่ว่าคุณจะประเมินยังไงคุณอาจจะเจอได้ทั้งที่มันเป็น 2 PN เป็น 1 PN 0 PN หรือมากกว่า 2 PN ได้หมดเลยถูกไหมครับ แล้วมันก็บอกอะไรไม่ได้ด้วยเนาะว่าตัวมันดีหรือไม่ดีคุณภาพนะฮะ ก็ ทีเนี้ยมันก็มีคนเขาก็คิดเหมือนคล้ายๆหมอนะว่าเนี่ยตกลงมัน มันไม่ได้ตัดสินนี่หว่าคือโดยเฉพาะถ้าเราดูตอนเป็นช็อตๆไม่ได้ใช้กล้อง embryoscope เนี่ยนะเราก็จะดูได้แค่วันละครั้งเดียว เราก็ไม่ได้เอาเขาออกมาดูพร่ำเพรื่อนะ ทีเนี้ยมันก็อาจจะตัดสินไม่แฟร์หรือเปล่าก็คือไอ้3 PN อันนั้นอาจจะปกติก็ได้ปะหรือ1 PN อาจจะปกติก็ได้ หรือ0 PN ก็อาจจะปกติได้เหมือนกันเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปดูเขาถึงที่ระยะไหนเนี่ยมันก็จะมีการศึกษานี้ขึ้นมานะครับ มันเป็น expert opinion ที่รวมข้อมูลทาง clinical มานะของที่ HLA โครโมโซมเป็นตัวอ่อนได้ถูกไหมแล้วก็เราก็ตรวจกันให้ลืมๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวอ่อนพวกนี้มันก็เป็น blastocyst ได้แล้วบางทีอย่าง 3 PN เนี่ยบางทีเป็น blast แบบเร็วกว่าชาวบ้านเลยนะสวยด้วยเซลล์เพียบเลย ทำไมเราไม่เอาอไปตรวจดูอะครับว่ามันปกติหรือเปล่าเนาะเออมันมีคนทำแล้วผลเป็นยังไงมาดูกัน อ่ะอันแรกก็คือ0 PN เนาะไม่เห็น PN เลยเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยเป็น diploid คือมีจำนวนโครโมโซม2ชุดเนี่ยตั้ง 95%เนี่ยไม่น้อยนะ แล้วก็ ตัวที่เป็น1 PN เนี่ยเพราะว่าเป็น diploid หรือมีเป็นโครโมโซม2ชุดเนี่ย 70% ส่วนอันสุดท้าย เป็นที่มัน2 PN ขึ้นไปเนี่ย เกิน2ขึ้นไปเนี่ยก็คืออันนี้อาจจะต่ำกว่านิดหน่อยก็คือเป็นเรื่องของ ประมาณ 45% นะปกติ 45% นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ ในเมื่อโครโมโซมมันปกติถูกไหมทำไมจะเอาไปย้าย กลับให้คนไข้ท้องไม่ได้เออก็ ทีก็มีข้อมูลว่ามาแล้วนะครับแต่ว่าก็คือยังไม่ได้เยอะนะหลักร้อยคน เรื่องของการตั้งครรภ์แล้วก็การคลอดจากตัวเหล่านี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือเราจะเห็นว่า เปอร์เซ็นต์ไม่ได้น้อยเลยนะครับเนี่ย3 PN เนี่ยโอกาสท้อง 75% 0 1 PN เนี่ยโอกาสท้องประมาณ 42% แล้วก็ที่ตัว0กับ1 PN เนี่ยโอกาสที่จะคลอดมีชีพเนี่ย35%เลยนะ แล้วก็มากกว่า 3 PN เนี่ยถึงกับ 62%เนาะแต่โน้ตไว้หนึ่งตัวไอ้ตัวมากกว่า 3 PN เนี่ยกลุ่มนี้โดนย้ายน้อยสุดเนาะคือมีแค่แบบหลักสิบกว่าๆอะไรเงี้ยอาจจะยังบอกแนวโน้มจริงๆไม่ได้เราอาจจะต้องดูข้อมูลต่ออีกทีหนึ่ง เออแต่เท่าที่เห็นคือมันไม่ได้แย่นะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไอ้การที่เราประเมินเขาแค่เสี้ยววินาทีเดียวแล้วเราก็ตัดสินให้เขาตกรอบไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่แฟร์เนาะคือมันก็อาจจะทำให้เรา หนึ่งก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะเสียใจแล้วก็เป็นเรื่องของไอ้ burden จากที่เราต้องทำ ไอกระตุ้น IVF ใหม่โดยที่มันอาจจะไม่ได้ จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ สำหรับใครที่ฟังแล้วโอเค รู้สึกว่าแบบหมอคนนี้แบบพูดจาพอรู้เรื่องเนี่ย <laughs> หมอก็ฝากกดfollow แล้วก็ติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ใน ช่องทางต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่คลินิกมีบุตรง่าย lifebydrpat นะครับคลินิกหมอเองแล้วก็หรือว่าเป็นเพจของหมอเนาะมีลูกง่ายกับหมอพัฒศมาเนาะอันนี้ก็จะเน้น วิชาการนะครับ ก็จบแล้วขอบคุณมากเดี๋ยวคราวหน้าหมอจะมาพูดเรื่องอะไรมาเล่าอะไรให้ฟังเดี๋ยวมาคอยติดตามกันดูครับ สวัสดีครับ
Life by Dr. Pat. Leading innovation in fertility excellence.